Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ฉันช ah uh. ื่ออิมรันนี่ริงเจอร์ฮะไฮนิง今天我们来谈ประโยคประโยคตามโครงสร้างรูปแบบที่สองนำวลีบวกกิริยาวลีอันเดอร์ประโยคกับกระเตออิตมาอิเตงก์เสมอหนึ่งไอย๊อชมาแกนัสิกุลาคุนิงพ่อกินข้าวกับแกงเหลืองสองอเดกเดเมญามก น้องเป็นไข้เลือดออกตี๊กอโอเ,เกซากะมาแกนาซิซิกิคนไข้กินข้าวน้อยปะครูงาจาอนนกสกอโลครูสอนเด็กนักเรียนลิโมไซโย,ยตาเน่พาวดีเอฉันปลูกต้นทุเรียน เน่ขอดิจอบะบวกล้วปากิีขอดิจอะเข้าครัวทำกับข้าวช่วงเชา้าตู๊จอเดีมตูนี่ก็ฮาริสตูเขาแต่งงานวันเสาร์ลาเป้กูดอลารีดาและปาแดมาวิ่งในสนามสมิลปะปอดา,า,าก็บ่าวกเกรโตอกาบบะลุงขับรถกระบะ Dan prayok yang terakhir Abe ipa beli buah mokte Pi khoi Se ngok boleh jumpa lagi klik lapa. Terima kasih. wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.